สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะออมสินก็เป็นวันหยุดนะคะ ก็หยุดได้2วัน ช่วงนี้เราก็จะทำงานน้อยหน่อยแล้วก็วันหยุดเราก็จะเยอะนะคะ ปกตินะคะออมสินทำงานเดือนหนึ่งเนี่ยมี30วันใช่ไหมก็จะหยุด เริ่มต้นเดิมทีเลยนะคะ30วันเนี่ย เคยทำงานทุกวันด้วยซ้ำไป30วันทำงาน30วัน อันนี้คือพูดโดยรวมเนาะ30วันทำงาน30วันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า คิดว่าเวลาที่เราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยบางทีมันไม่มีประโยชน์เราก็เลยเอาเวลาที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะไปทำงานทุกวัน เพื่อเราจะไม่ต้องไปคิดนู่นคิดนี่ที่มันไม่มีประโยชน์เราก็หาอะไรทำที่มันมีประโยชน์กับชีวิตเรามากกว่า ก็เลยเป็นทำให้ออมสินนะคะทำงานทุกวัน30วัน พอบางทีมีช่วงหลังๆก็จะทำงานสัก27วันอะไรอย่างนี้นะคะก็จะเพิ่มวันหยุดให้ตัวเองหน่อยได้พักผ่อนเต็มที่ จนมาตอนนี้ช่วงที่เดือนมีนาคม จนเข้าสู่เมษายนแล้วก็มาพฤษภาคมก็เป็น3เดือนนี้ที่วันพักผ่อนค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่า1คือเราจะได้ทำเฉพาะงานประจำแต่ว่าที่ทำงานประจำเนี่ยออมสินจะทำงานอยู่3ที่ด้วยกัน ทำงานที่ประจำเป็น full time แล้วก็ part time อีก2ที่ มันก็ได้ตังค์ไม่เยอะหรอกแต่ก็คือมันก็พอได้มีค่าขนมมีเงินเก็บอะไรนะคะก็มีโอกาสได้ทำเนาะก่อนหน้านี้ที่เรา ดิ้นรนขวนขวายอยากจะทำมันก็โอกาสที่จะทำมันก็น้อยกว่าแต่ที่นี่มันก็ ที่นี่ที่กรุงเทพนะคะก่อนหน้านี้ก็ทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดพอเราอยากจะไปพาร์ทไทม์อะไรเงี้ย พื้นที่ต่างๆมันก็ ไม่ support เราเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลความเจริญเราก็ไปทำงานพาร์ทไทม์เนี่ยมันไม่สะดวกเราต้องไปส่งเวรต่างจังหวัดมันก็จะลำบากหน่อยแต่พื้นที่กรุงเทพเนี่ยเราเดินทาง 1-2 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงนี่ก็ถือว่านานแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ไกลนะคะก็สามารถเดินทางได้ เราก็ใช้เวลาตรงนี้ ทำงานแล้วก็พักผ่อนได้ บางช่วงเวลานะคะ เราก็เลือกงานที่มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันไป ทำลายวันพักผ่อนของเราหรือเปล่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะเราก็เลือกงานที่รู้สึกว่าไปทำงานเล็กๆน้อยๆแล้วก็พักผ่อนได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับ ความสวยความงามที่ทำอยู่เนาะ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับการดูแลความงามเราก็จะดูเรื่องนี้แล้วก็ศึกษาเรื่องนี้มาค่อนข้างนานแล้วนะคะก็เข้าใจถึงลักษณะความต้องการของบุคคลค่อนข้างเยอะว่าคนส่วนใหญ่เขาต้องการอะไรต้องการยังไงเราก็ให้คำแนะนำได้นะว่า ต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะบางทีการดูแลความงามเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างมันทำเฉพาะบางอย่างที่เหมาะสมกับเราแค่นั้นก็พอนะคะ สำหรับการทำงานของออมสินก็ ช่วงนี้ก็เป็นโควิดเนาะ ก็เขาปิด ห้างสรรพสินค้าก็ทำงานที่ห้างสรรพสินค้าช่วงที่เป็นพาร์ทไทม์นะคะแต่ว่างานประจำเนี่ยทำที่คลินิก เกี่ยวกับโรคเฉพาะทางขนาดใหญ่นะคะก็เป็น OPD ก็จะมีเวลาในการทำงานอยู่ที่ช่วงกลางวันนะคะ8โมง7โมง8โมงอะไรประมาณนี้เลิก5โมงเย็นหรือว่า2ทุ่มนะคะก็ เวลาทำงานก็สบาย แต่ว่า OT ก็ไม่ได้เยอะแต่เราก็มีความสุขที่เราได้ใช้ชีวิตอย่างปกติสุขนะคะก่อนหน้านี้ก็เป็นเวรผัดช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วง เวรเช้าเวรบ่ายเวรดึกเนาะมันก็จะมีความรู้สึกว่า มันปรับสมดุลชีวิตทุกวันเราปรับไม่ได้เราก็จะพ่ายแพ้มันไปสุขภาพร่างกายเราก็จะไม่สมบูรณ์แข็งแรงเจ็บป่วยได้ง่ายนะคะแต่ก็ให้กำลังใจเพื่อนๆวิชาชีพทุกคนนะคะที่ยังทำงานอยู่ก็สู้สู้ต่อไปค่ะทุกวันนี้เราก็ ทำงานด้วยความรักในวิชาชีพเนาะอยากช่วยเหลือคนนะคะก็สู้สู้ๆนะคะทุกคน ใครมีโอกาสได้ทำก็จงทำเนาะเราไม่รู้ว่าวันไหนเราจะไม่มีโอกาสได้ทำมันนะคะ สำหรับช่วงที่เป็นโควิดนี้เราก็หยุด ไป ไม่ได้ส่งงานพาร์ทไทม์ไป 2-3 เดือนแหละ เราก็รู้สึกเสียใจอยู่นะว่า ไม่ได้ส่งพาร์ทไทม์เราก็มีเวลาว่างเยอะใช่ไหม ว่างเยอะบางทีเราก็คิดเยอะ <laughs> คิดหลายเรื่องหลายราวแบบ ไม่ได้มีความ มีสาระในชีวิตมากเท่าไหร่แต่มันก็ทำให้เราได้พักผ่อนช่วงนี้ก็ถือว่าพักผ่อนไปละกัน ก็หยุดตั้งแต่เดือนมีนาก็ทำงาน full time นะคะแต่ full time ก็ช่วงนั้นก็ยังทำแบบมี OT อยู่แล้วช่วงนี้เดือนเมษาเนี่ยก็ยังมีอยู่ยังพอมีแต่ก็ลดลงนะคะเนื่องจากว่ามันติดช่วงวันหยุดเทศกาลหลายๆวันแต่ว่ามายกเลิกทีหลังแต่มันก็มีผลกระทบตั้งแต่เริ่มต้นแล้วแหละเพราะว่าเดือนนั้นมันจะมีวันหยุดค่อนข้างเยอะนะคะ แผน การวางแผนในชีวิตของเราเนี่ยมันก็ ปรับเปลี่ยนไปหมดเลย บางสิ่งบางอย่างที่เราวางแผนไว้มันก็ ต้องยกเลิกแล้วก็วางแผนชีวิตใหม่ แต่ว่ามันไม่เป็นไรนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราเปลี่ยนแปลงได้ ชีวิตเราเราก็กำหนดได้ว่าจะทำอะไรบ้างนะคะ พอเข้าเดือนพฤษภาคมนะคะ เดือนนี้นะคะ วันหยุดเนี่ยนักขัตฤกษ์มี รวมกับวันธรรมดาเนี่ยหยุด 13 วันนะคะ ก็ที่ทำงานก็ให้ทำงานตามชั่วโมง เต็มนะคะ ไม่มี OT ก็ไม่เป็นไรทุกคนก็เจอเหมือนกัน แต่เราก็ช่วยๆกันทำงานนะคะ ก็ไม่ได้เป็น อุปสรรคภาระอะไรมากมาย เราก็ช่วยเหลือที่ทำงานเราด้วย ช่วยเหลือเพื่อนที่ร่วมงานเราด้วย อนาคตเราก็น่าจะดีขึ้นนะคะ ออมสินก็ ทำงานช่วงนี้ก็ทำงานหลายๆวัน แล้วก็หยุด 2-3 วันอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นเดือนแรกที่ ทำให้เราอยากจะหยุดทีเดียวหลายๆวัน ปกติเราจะหยุด1วันแล้วเราก็ไปส่งงานพาร์ทไทม์ใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นแบบทำงาน 5 วัน 6 วัน 7 วันอะไรเงี้ย แล้วก็หยุดวันหนึ่ง แล้วก็มาอีกทีก็มาทำอีกทีสัก4วัน 5 วันอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ เหมือนแบบเราทำงานให้กับที่ทำงาน full time เราเต็มที่ แล้วเราไปทำงานพาร์ทไทม์เนี่ยเราก็ถือว่าพักผ่อนไปในตัว อันนั้นเป็นสิ่งที่ออมสินเลือกนะคะ มันก็ค่อนข้างดีทีเดียวแหละ มันอาจจะไม่ได้ตังค์เยอะมากมาย แต่ก็ถือว่าเรามีโอกาสได้ทำเนาะ เรามีโอกาสได้เลือกทำหลายๆอย่าง บางคนอยากจะทำแต่ไม่ได้ทำก็มีนะคะ ก็ ยินดีที่ตัวเองได้ทำในจุดๆนี้นะคะ ในส่วนของเดือนพฤษภาคมเนี่ย เป็นช่วงที่เป็นโควิดเนาะระบาดอยู่ แต่มันก็เริ่มซาแล้วแหละ แต่ประเทศไทยก็ยังไม่สามารถที่จะทำกิจกรรมหรือกิจการใดๆได้ปกตินะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ช่วงนี้ยังต้องหยุดงานอยู่นะคะ ก็ ออมสินก็มานั่งดูตารางชีวิตตัวเองนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง บางวันก็ มันก็เจอวิกฤตหลายๆอย่างนะ ทางบ้านเราก็เป็นห่วงอะไรอย่างนี้ด้วย ก็มีความคิดหลายๆเรื่องแหละ แต่ก็มันก็เครียดนิดหน่อย นี่ก็ ช่วงนี้ก่อนหน้านี้ก็ทำงานไป5วันนะคะ ก็เขียนบันทึกประจำวันทุกวันว่าทำงานวันนี้วันที่เท่าไหร่ อีกกี่วันได้หยุดอะไรเงี้ย มันก็จะมีความคิดอย่างนี้ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ มันก็พอหยุดเราก็มีความสุข เราได้พักผ่อนเต็มที่ ถึงแม้ว่าแดดจะร้อนอะไรอย่างนี้ก็ตาม แต่บางคนก็ไม่มีแอร์ บางทีก็ไป ซื้อแอร์ติดแอร์ใหม่อะไรอย่างนี้เนาะ ก็ ขอให้ทุกคนเนี่ยสู้นะคะ ถึงอากาศจะร้อนแต่ใจเราไม่ควรจะร้อนด้วยนะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ช่วงนี้ออมสินก็พักได้วันที่2นะ เป็นวันที่ 13 พฤษภาคมนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพุธ 13 พฤษภาคม เป็นวันพักผ่อนของออมสินวันที่2 ซึ่งออมสินก็รู้สึก มีเรื่องให้คิดเยอะ รู้สึก คิดมากอะ คิดเกิน คิดอะ คิดเยอะเกินอะ บางทีบางคนเขาอาจจะคิดว่า ไม่ต้องไปคิดเยอะหรอก ปล่อยๆมันไปเถอะ อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ ต้องคิดนะ เพราะว่ามันเป็นอนาคตของเราที่เราต้องวางแผนไป สิ่งที่คิดเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในอดีตทั้งหมดหรอกนะ มันก็เป็นอดีตที่ ส่งผลถึงอนาคตที่เรานำมาคิดด้วย แล้วก็เอามาคิด ออมสินก็เป็น เด็กต่างจังหวัดนะคะ ที่ ดิ้นรนที่จะมาอยู่ที่กรุงเทพมหานครสละทิ้งทุกอย่าง หน้าที่การงานเดิม อยู่ที่ใกล้บ้านเนาะ อยู่กับใกล้ๆพ่อแม่นี่แหละ แต่วันนั้นเราก็คิดว่าเราอยากมาอยู่กรุงเทพมากกว่า แล้วอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยก็มีพี่ชายนะคะ ก็โชคดีหน่อยที่ได้มาอยู่ด้วยกัน ก็มีอยู่ที่อยู่ที่พักผ่อนสะดวกสบายเนาะ ก็อยู่ดูแลกันสองพี่น้องนะคะ ก็มีอะไรก็คุยกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือกันเนาะ แล้วก็ สิ่งที่ทำให้ออมสินมีกำลังใจ ถึงแม้จะอยู่คนเดียวนะ บางที มันก็มีคนพูดคุยด้วยแหละ แต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะพูดคุยได้ทุกเรื่องทุกอย่างเนาะ แต่เราก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ชีวิตเรามันดีขึ้น ออมสินคิดว่ามันก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะคะ นั่นก็คือบทเพลงจากศิลปิน ที่เป็นบทเพลงหรือบทความที่ ให้กำลังใจได้ค่อนข้างดีนะคะ บางทีเราจะรู้สึกว่าเรายืนอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็อย่าท้อถอยนะคะ บทเพลงเพลงนั้นก็จะเป็นบทเพลงที่ร้องโดยพี่ป๊อตนะคะ แล้วก็ มีฟีเจอริงด้วยนะคะ จำชื่อท่านไม่ได้ ก็คือบทเพลงชัยชนะนะคะ ออมสินก็ชื่นชอบมากเลย แล้วก็จดเนื้อเพลงมานะคะ จะอ่านให้ทุกคนฟัง อันนี้ก็จะเป็นบทความที่เป็นเกี่ยวกับชัยชนะของออมสินนะคะ เตือนตน อันนี้จดลงในสมุดบันทึกของออมสินเลย บทเนื้อเพลงเนี่ยเขาจะมีไว้อย่างนี้ว่า เส้นทางที่เธอเดินอยู่นั้นฉันรู้ว่ามันไม่ได้ง่าย มันเหมือนเข้ากับชีวิตเรานะ ไม่รู้ต้องล้มต้องเหนื่อยล้าต้องพบปัญหาอีกเท่าไหร่ จนกว่าจะเจอจุดหมาย อาจจะไกลแสนไกล และไม่รู้เมื่อไหร่ถึงจะสุดทาง มันรู้สึกเหมือนแบบ เราเจอมาเราก็ ล้มไปแล้วเราก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินก้าวต่อไปแล้วเราก็เจอเหมือนเดิมเราก็ทำอย่างนั้น เรื่อยๆมาจน เราไม่รู้ว่า เรามองไม่เห็นว่าปลายทางมันอยู่ตรงไหนปลายอุโมงค์มันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะแต่เราก็ พร้อมที่จะเดินก้าวต่อไปเพื่อให้สักวันหนึ่งเราเจอปลายทางมันนะ วันที่เริ่มต้นจนวันนี้ทุ่มเทชีวิตมาเท่าไหร่ก็อายุก็เยอะแล้วนะคะก็ใช้ชีวิตมา ก็ไม่ถือว่าเป็นคนที่แบบ ใช้ชีวิตแบบไม่มีประโยชน์อะไรนะบางทีก็อยากสนุกสนานอยากปล่อยวางบ้างก็พักผ่อนโดยไม่ทำอะไรเลยก็มีแต่ว่าชีวิตโดยส่วนใหญ่ก็จะ พยายามดิ้นรนขนขวายทำนู่นทำนี่ให้มันเป็นประโยชน์กับชีวิตตัวเองค่อนข้างเยอะอะค่ะบางทีก็อาจจะละหลวมบ้างนิดหน่อยแต่ว่าก็เน้นที่มันเป็นประโยชน์กับชีวิตเรามากนะคะ ต้องเสียใจและต้องผิดหวัง มีสักกี่ครั้งที่เริ่มใหม่เนาะ บางทีเราเสียใจเราผิดหวังเนี่ย แต่เราก็ท้อนะแต่เราว่าไม่ควรจะถอยมันนะ เคยนะคะเคยหลายครั้งแหละ ท้อแต่ไม่ถอยก็เดินหน้าไปซึ่งมันมี กำลังใจจาก ครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆที่รักนะคะ ก็เขาก็ให้กำลังใจทุกครั้งที่เรามีปัญหาอย่างนี้เนาะ เราก็จะพูดคุยกับคนใกล้ชิดเราเนี่ย ถ้าเขาเข้าใจเราอ่ะเขาก็จะให้เราทำอย่างที่เราต้องการนี่แหละ แล้วเขาก็คอยดูอยู่ห่างๆเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ พ่อแม่แล้วก็พี่นะคะที่คอยดูแล เขารู้ว่านิสัยเราเป็นยังไงนะเขารู้ว่า เราต้องการอะไรเขารู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะเขาเหมือนเขาอยู่ในใจเราอะเรารู้สึกอย่างนั้นนะ เขารู้ใจเราเขารู้ว่า เราเนี่ย จะทำอะไรถ้าเกิดว่า เราไม่ได้อย่างที่เราต้องการเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเขาไม่เคยขัดขวางแต่เขาแนะแนวทางว่าเราควรจะทำยังไงนะคะ กว่าจะเจอจุดหมายที่อาจดูไกลแสนไกล ไม่รู้อีกนานแค่ไหนถึงจะสุดทางเนาะ แล้วก็มันก็เป็นบทเพลง เพลงนี้เนี่ยเขาบอกว่าส่งเพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลังขอให้เดินต่อไป ซึ่งจุดนี้นะคะ ออมสินก็รู้สึกว่าบางทีอะเราเหนื่อยเราท้อเรา อาจจะหมดหวังสิ้นหวังนะ แต่ว่าพอถึงจุดเนี้ย มันเป็นข้อความที่เขาบอกว่า ถึงแม้จะเกิดอะไรขึ้นนะ อย่ากลับหลัง ขอให้เดินต่อไป เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีเดินไปข้างหน้า เราอย่าเดินถอยหลัง เพราะว่าสิ่งที่ถอยหลังเราก็จะเดินกลับไปเจอสิ่งเดิมนะคะ เราก็ควรจะเดินไปข้างหน้า ทุกๆคนก็ควรจะทำได้เช่นกันเนาะ สิ่งที่ผ่านมาแล้วเราก็ให้มันผ่านไป สิ่งที่เราจะก้าวต่อไปเนี่ย ขอให้มันดียิ่งกว่าเดิม สักวันต้องถึงจุดหมายที่เธอตั้งใจเอาไว้ ถ้าเกิดว่าเราผิดพลาด ขึ้นมา ถ้าเราเดินหน้าต่อไป ถ้าเป็นคนจริงๆเนี่ย เขาจะไม่ทำอีก เขาจะไม่ทำพลาดอีก นั่นแหละค่ะ มันก็เป็นสิ่งที่ เราอะ ถ้าเราอยากจะทำดีต่อตัวเองเนี่ย เราจะไม่ทำอย่างเดิมซ้ำ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าการที่เราทำแบบเนี้ย มันทำให้เราต้องสูญเสียเสียใจเสียกำลังใจแล้วเราก็อาจจะเดินหยุดชะงักไปสักพักหนึ่ง แต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องเดินก้าวต่อไป เพื่อให้รู้ว่าเราจะชนะตัวเองได้ไหม สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ออมสินทำให้ตัวเองแบบกระตือรือร้นขึ้นมาว่า เราเนี่ยสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างนะ ไม่ใช่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราทำเฉพาะงานเราอย่างเดียวนะคะ เรามีความสามารถหลายๆอย่าง มันขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งใจที่จะทำมันหรือเปล่า เราพร้อมที่จะทำมันไหม เราจะลงมือทำมันไหม เนี่ยค่ะ ออมสินก็ไม่ได้ทำอะไร ที่ซับซ้อนมากยากง่ายอะไร แต่ว่าถ้าเกิดเราจะทำเนาะ เราก็ต้องลุกขึ้นมาทำนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้มีสาระอะไรมากมาย แต่สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนว่าเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ แม้จะ มีปัญหามีวิกฤตชีวิตอะไรเข้ามา ก็ขอให้เดินหน้าต่อไป สักวันมันก็จะถึงสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ตัวเองแล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วย อันนี้ตอนนี้กำลังใจดีแบ่งปันกำลังใจให้ทุกคนได้ อย่าลืมยิ้มให้ตัวเองทุกวันนะคะ ทำสิ่งดีๆเพื่อตัวเอง แล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดกับตัวเอง เราก็จะมีความสุขค่ะ แล้วค่อยมาชมกันคลิปหน้าว่าเราจะทำอะไรนะคะ เดี๋ยวมาแบ่งปันความสุขอีกทีนึง สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย